เดือนแล้วก็ตาย
พระครูอุดมธรรมกิจนะครับ
บวชเดือนมกรากุมภามีนาแล้วตาย
พระครูอุดมธรรมกิจ
ซุ่ม
อาจารย์เบา
บ้านกุลคำลูกหลานที่หอนยังบ่จัก เราตายก่อนแล้ว พระครูอดุลสังฆกิจ อยู่บ้านกุลคำ ซุ่มนี่เขาบ่จักดอก บ่ทันได้ใหญ่ซ้ำซุ่ม ปีสองพันสิบสามเขาไป เดือนมกรา ครูอดุลสังฆกิจ ต่อมาจังพระครูคำพ้องบ้านจำปา ต่อมาพระครูโกวิท ครูโกวิทนี่หมู่เดียวกัน บวชแต่บวชแต่ผู้ชายไม่ยิ่งบ่บวชทุกคนบ่ อืม อืม ผมบ่ฮอด บ่ฮอดได้มันผมฮอดจังซี่ อยู่บ้านไหนเจ้า บ้านนาทอง